ช่วงเคลียร์ 3G กับพี่มาร์ช เวอร์ชันใหม่ พี่มาร์ชปะทะบล็อกเกอร์
ผมพัชวชิจาก macthai.com ครับ
เจษโบ๊ทจาก Trendy to Mobile ครับ
มีคำถามจากแฟนรายการฝากมานะฮะเขาบอกว่าเขาได้ทำการใช้งานโทรศัพท์มือถือของค่ายหนึ่ง แต่ว่าสัญญาณที่บ้านเขามีปัญหาคือรับสัญญาณไม่ได้เลยโอเปอเรเตอร์บอกว่าพื้นที่นี้เป็นเขตที่ไม่มีสัญญาณ จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Repeater มันจะมีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทต่อเดือน เขาถามว่าอุปกรณ์นี้คืออะไร แล้วมันจำเป็นที่เขาจะต้องจ่ายเองด้วยหรือเปล่า
Repeater หรือจะเป็น A repeater B repeater เนี่ย อันนี้เป็นชื่อตั้งแบบ commercial หรือแบบเพื่อการค้าแต่จริงๆมันมีชื่อของมันเขาเรียกว่า
ครับ
small cell ก็ได้
ครับ
femto cell ก็ได้ เป็นทางเทคนิคก็แล้วแต่จะตั้งชื่อกันละไม่เป็นไร พูดง่ายๆมันเหมือนกับ Wi-Fi อ่ะน้องเคยเห็นไหมเป็นกล่องๆใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะมีเสา หรืออาจจะเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมวางไว้เฉยๆ ก็เป็นเหมือนเสาสัญญาณต้นเล็กๆ ต้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มันก็จะมี coverage ไม่กี่สิบเมตรในบ้านของเรา ไอ้ตัวเนี้ยดีมากเลยนะครับ เหมือนขับรถ ถ้าขับรถแล้วรถติดมันจะมีถนนซอยข้างๆขนาบอยู่ เขาเรียกว่าไปออฟโรด
อ๋อ
แต่ว่าในทาง Data เนี่ยเขาเรียกว่า offload หรือ off road ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกก็คือย้ายอีกถนนหนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็น offload หรือ off road อย่างหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำให้ Data เนี่ยได้เฉลี่ยกัน ไม่ใช่ว่าช่วยในเรื่องไม่มีสัญญาณนะ
ฮะ
มีสัญญาณแต่สัญญาณอ่อนก็ไปไว้ตามออฟฟิศตามในบ้าน เพราะฉะนั้น iRepeater ก็คือ cell site ขนาดเล็กที่ไปตั้งไว้เฉพาะที่ที่มันบอด
ครับ ฮะ
หรือที่ต้องการใช้ Data หนักๆ แต่การที่โอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาขอค่าบริการ 1,000 บาท น้องก็ต้องดูเลยว่ามันคุ้มไหม
อืม
กับการที่เราใช้งาน ปัญหาก็คือต้องมีคำถามก่อนว่า แล้วแถวนั้นโอเปอเรเตอร์รายอื่น หรือผู้ให้บริการรายอื่นมีสัญญาณไหม ถ้ามีสัญญาณ สมมติว่ามี3โอเปอเรเตอร์ไม่มี1ไม่สัญญาณไม่มี1โอเปอเรเตอร์แต่อีก2โอเปอเรเตอร์ยังมี
ครับ
พี่แนะนำว่าให้ย้ายไปอยู่อีก2โอเปอเรเตอร์แต่ถ้าต้องการที่จะใช้จริงๆ แล้วมีตังก็ไม่มีปัญหาอะไร
โอเคครับ
นะครับแต่ถ้าบอกว่ามันไม่มีหมดเลย
อ๋อ
ก็จะเข้าข่ายกรณีของน้องป๊อปที่จันทบุรี
ผมป๊อปนายอุกิจธรรมะจังหวัดจันทบุรีครับ ผมอยากแชร์ประสบการณ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากกสทช.เคยมีปัญหาสัญญาณมาเป็นเวลา 4-5 ปีแล้วนะครับที่มาโทรเข้ามาจากกสทช.นะครับ หลังจากคุยกับพี่มาร์ทวันแรกก็อีก 3 วันก็มาติดตั้งให้แล้วครับ
อ๋อ
นะอันนี้พี่ก็คิดว่าเราต้องแก้ปัญหาโดยการไปสร้าง cell site
ครับ
ขนาดเล็ก ซึ่งก็คือ iRepeater
จะช่วยการหาเครื่องได้ยังไง คืออย่างกระเป๋าตังค์หายเนี่ยครับ โอเคเราหาไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีการสื่อสารอยู่ข้างในแต่โทรศัพท์หายเนี่ยทั้ง IMEI ก็มีซิมก็มีอะไรเลขหมายก็มี เราจะช่วยประชาชนตรงนี้ได้ยังไงบ้าง